อืมวันนี้ได้นอนตื่นสายดีจังอ่ะเอาแม่ไม่ไม่ไปไหนอะครับวันเนี้ย
วันนี้วันอาทิตย์แม่จะไปไหนได้ไงเล่า
อ๋อเออจริงด้วยลืมไปเลยอะแม่ปิดเทอมไม่ได้ดูวันเลยอะ
เออว่าแต่แม่มีเรื่องอยากจะคุยกับลูกตั้งนานละแม่อยากรู้มากๆเลยอะ
หืมเรื่องเรื่องอะไรเหรอครับแม่
ก็ตั้งแต่ลูกโตมาเนี่ยลูกอะยังไม่เคยมีแฟนเลยนะแม่เลยสงสัยว่าลูกอะเป็นเกย์ใช่ไหม
อ่า เคเนี่ยนะ
ใช่ถ้าเป็นอะบอกแม่ได้นะบือแม่ จะพยายามยอมรับมันให้ได้อะ
<laughs> ไม่ แม่โอ้ยแม่คิดได้ไงเนี่ยว่าผมจะเป็นเกย์ผมไม่ได้เป็นเกย์
เอ้าไม่ได้เป็นเกย์หรอกเหรอแล้วทำไมถึงไม่มีแฟนเลยอ่ะโรงเรียนอ่ะไม่มีคนสวยๆเลยเหรอ
อืมก็เมียแม่มีหลายคนด้วย
โอ้ยแม่อะอยากเห็นลูกชายของแม่อะมีฟงมีแฟนจีบสาวให้มันเก่งๆเหมือนกับพ่อของแกหน่อยสิ
อ่าเอานะแม่ถ้าเจอคนที่ผมชอบผมจะพยายามแล้วกันนะครับ
โอ้ยแม่ต้องรออีกกี่ปีเนี่ยกว่าแม่จะเห็นแฟนของแกอะแม่ว่านะไม่ต้องตามหาแล้วลูกอะลองคบกับหนูฝ้ายลูกป้าเอไหมล่ะลูก
อ่าฝ้ายเนี่ยนะแต่ผมกับฝ้ายรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแม่แถมอีกอย่างแม่กับป้าเอก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ก็เพราะแบบนั้นแหละแม่อะสนับสนุนหนูฝ้ายเต็มที่เลยนะเป็นเด็กน่ารักหน้าตาก็ดี
เอ้ยแม่เรื่องนี้ให้ผมตัดสินใจดีกว่านะครับ
เฮ้ยแล้วแต่แกละกันถ้าแกชอบใครอ่ะก็รีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะสายไปอ่ะเอ้าไอ้ลูกคนนี้
ไปแล้วนะแม่ เฮ้ยคุยอะไรตั้งแต่เช้าเอ้ยนั่นมัน ปา ปานี่วันนี้เรานัดไปไหนด้วยกันด้วยหรอ
<laughs> เปล่าหรอกพอดีเราแค่อยากจะมาคุยอะไรกับบือเฉยๆอ่ะ
หืมวันนี้แต่งตัวสวยเนี่ยจะไปเที่ยวไหนหรอ
หึ จริงเหรอ ไม่เคยได้ยินบือชมเราเลยนะเนี่ย
อะเออ อืม
<laughs> ถ้าบือชมเราแบบเนี้ยสงสัยเราคงต้องแต่งชุดนี้บ่อยๆแล้วแหละ
เอ้ยมัน <laughs> จะเหม็นเอานะ
<laughs>
แล้วสรุป เอ่อปามีอะไรจะบอกเราล่ะ
อ๋อ คือว่าเราแค่อยากจะมาบอกบือว่าเราจะย้ายบ้านแล้วนะ
หืมสร้างบ้านใหม่เหรอที่ไหนอ่ะ
เปล่า พ่อเราต้องย้ายบ้านเลยอ่ะ
อ๋อแล้วพ่อแม่ปาย้ายไปอยู่แถวไหนอ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลจากโรงเรียนมากอ่ะต่อไปเราไม่เดินไปส่งปาบ้านแล้วนะ
อืม คงไม่ได้กลับบ้านด้วยกันอีกแล้วล่ะ
เอ่อ มันไกลมากเลยเหรอ เอ่อ ไม่เป็นไร ถ้ามันไกลก็เดี๋ยวเราจะเดินไปส่ง
เราต้องย้ายไปต่างจังหวัดเลยอะ
ฮะ ต่างจังหวัด งั้นก็หมายความว่าต้องย้ายโรงเรียนเลยเหรอ
อืม
แล้ว อืม เมื่อไหร่จะกลับมา
อาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วก็ได้อะ
อ๋อ อ๋อ จะมาบอกลาสินะ แล้วปาจะไปเมื่อไหร่ล่ะ
น่าจะไปวันนี้แหละ เราก็เลยอยากจะมาบอกลาเบือ
อ๋ออืม เข้าใจแล้ว
งั้นเราไปนะ
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไป ได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจ มันยังไม่พร้อมที่จะรักใครเข้ามาใหม่
<laughs> นอนสิวะ นอนสิวะไอ้บือ <laughs> ก็แค่ป่าย้ายบ้านเอง แกควรดีใจดิ จะได้ไม่มีใครมาแกล้งแกอีกแล้วไง
เราชอบบือมากเลยนะ
อะฮะ
ชอบบือตอนที่ได้เห็นสีหน้าของบือตกใจอะ
อ๋อ <laughs> เราจะได้อืมไม่ถูกป่าแกล้งอีกแล้วไง <laughs> จะเสียใจทำไมวะ ต่อไปอ่ะ <laughs> แก แกจะไม่ได้เจอปะแล้วนะเว้ย <laughs> จะไม่มีใครแกล้ง <laughs> จะไม่ต้องไปเดินส่งใครที่บ้านอีกแล้ว
หวัดดีบือ
เอ้ยเอ้ย เอ้า ดีใจจัง <laughs> ดีใจยังเลย ฉันดีใจจังเลย ในที่สุด ฉัน <laughs> ฉัน <laughs> ฉันดีใจจังเลย
บืออะห้ามเป็นแฟนใครเด็ดขาด แค่รอจนกว่าไปก่อนนะ
เอ้า <laughs> บ้านะ บ้า ใคร ใครมัน ใครมันจะทนให้เธอหายไปเฉยๆได้แล้ว ใครมันจะ ใครมันจะไปทนได้ ใครมันจะไปทนได้กันเล่า ป้า ป้า มีใครอยู่ไหมครับ มีมีใครอยู่ไหมครับ มีมีใครอยู่ไหมเอ่อป้า เราเอง เราบือเอง ป้ายังไม่ไปใช่ไหม เราเรามีอะไรอยากจะคุยกับป้าป้าป้าออกมาก่อนดิ ป้า ป้าไม่อยู่แล้วงั้นเหรอ ป้า เราอะ ชอบป้านะเว้ย
ไอ้ไอ้หนุ่มถ้าแกชอบปลาแกก็ไปซื้อที่ตลาดซิจะมาตะโกนโวยวายทำไมอยู่ที่นี่
นั่นสิ ที่เนี่ยไม่ได้ขายปลานะ จะกินปลาก็ไปซื้อที่ตลาด โอ้ย คนกำลังดูช่อง nnext อยู่ มาเสียงดังอยู่หน้าบ้านอยู่ได้
หวัดหวัดดีครับคุณลุงคุณป้าคุณคุณลุงคุณป้ายังไม่ไปเหรอครับ <laughs> ไม่ต้องย้ายได้ไหมคุณคุณลุงคุณป้าครับผมผมขอนะครับอย่าย้ายไปไหนเลยผม ผมอะ <laughs> เสีย เสียปากไปไม่ได้จริงๆ
เสียปลาไม่ได้ก็แทงน้ำเต้าปูดิ
ใช่ อะไรของเธอเนี่ยพ่อหนุ่มฮะ ยงยงย้ายย้ายอะไร
<laughs> ก็เรื่องที่คุณลุงคุณป้า จะย้ายบ้านเนี่ยครับ
ฮะ นี่คุณ เรากำลังจะย้ายบ้านกันเหรอ
เออนั่นดิเรากำลังจะย้ายบ้านกันเลยวะเนี่ยคุณเก็บของหมดหรือยังอะ
บ้าเหรอ ดูแต่คลิป nnext ยังไม่ได้เก็บเลย
อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันเนี่ย
<laughs>
โอ้ย คุณเคลียร์แล้วกันนะ ฉันขอไปดูช่อง nnext ต่อละ โอ้ย
ไอ้หนุ่มตกลงแกมีอะไรกันแน่
<laughs> พ่อคะ เขาเป็นเพื่อนหนูเองแหละ เดี๋ยวหนูคุยเองนะ
เอางั้นเหรอเออเออ
นี่ นี่มันยังไงกันครับป้า
<laughs> นี่บือร้องไห้เลยเหรอเนี่ย แกล้งแค่นี้เอง
อ่ะฮะ แกล้งงั้นเหรอ
<laughs>
หืม ครั้งเนี้ยมันมากเกินไปแล้วนะ แกล้งกันขนาดนี้อะทำไมป๋าต้องทำแบบนี้ด้วยเนี่ย
<laughs> ก็ที่ฉันทำแบบเนี้ย ฉันอยากจะให้บือมาที่นี่ เพื่อที่จะบอกบือว่าต่อจากเนี้ย บือมีแฟนได้แล้วนะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ฉันได้ยินที่บือบอกชอบฉันเมื่อกี้ มันเลยทำให้ฉันรู้แล้วว่าฉันน่ะคิดยังไงกับบือ
อ่าแล้วแล้วป๋าคิดยังไงกับเราอ่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแข่งกัน วิ่งจากที่เนี่ย ไปจนถึงโรงเรียน เอาไหม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฉันถามปาว่าป๋ารู้สึกกับฉันยังไงป๋าก็ตอบฉันมาก่อนดิอยู่ดีๆจะมาชวนวิ่งไปโรงเรียนทำไมอ่ะ
ก็ฉันอยากลองวิ่งแข่งกับบือนี่นา นะ วิ่งแข่งไปโรงเรียนกัน
อืมไม่เอาฉันอยากรู้ว่าสรุปแล้วป๋าคิดยังไงกับเราอ่ะ
นี่บือจะไม่แข่งวิ่งกับเราจริงๆหรอ
ก็ถ้าป๋าไม่ยอมตอบอ่ะเราก็จะไม่แข่งวิ่งกับป๋า
แต่การแข่งวิ่งครั้งเนี้ยมันมีบทลงโทษด้วยนะ
บทลงโทษบทลงโทษอะไรอ่ะ
ก็ถ้าเราถึงเรียนก่อนน่ะแล้วบือแพ้อะบือก็ต้องโดนลงโทษด้วยการมาเป็นแฟนเรา
อ่ะ
แต่ถ้าบือชนะเราก็จะเป็นแฟนบือ
อ่ะ
ถ้างั้นอ่ะเริ่มเลยนะ
เอ้ย
ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยฉันดูแลอย่างดี